มาเร็ว
ไปสองวัน
เร็ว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  โอ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ หนีเลยหนีเลย
พวกนั้นน่ะพาเขาไปซ่อนซะไม่ชัดคนคงหาเจอ
กี่ขวบแล้ว เจ็ดขวบแล้ว อืมขนแหว่งแล้วแก่แล้ว นะ ไอจุดมันแก่แล้วมาละ
อาจารย์แม่บ้านจะเป็นคนเคร่งครัด
เร็ว
ขนาดนั้น
เอเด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 
ดู
เอเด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 
ทำไมถึง
เอเดเดเด เอเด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 
ฉันก็ว่ามันแปลกๆค่ะ
เอเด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 
ถูกยิงแอบเข้ามาซ่อน
เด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 
ได้ยินว่าเป็นสายลับด้วย
อืม
ถ้าเด็กๆถูกทำร้ายล่ะ
ดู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 ยืนตรงไหนเนี่ยยืนยืน ยืนเร็ว ยืนเร็ว
แต่เรื่องแปลก
ยืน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 เอาไง เดี๋ยวให้น้องออกมามั่งนะ
มีเรื่องอื่นอีกเหรอ
เจ็ดขวบแล้ว เอาเจ็ดขวบแล้วเดี๋ยวกลับ
ๆเดือนละครั้งทุกเดือน
แม่มาเจ็ดปีแล้ว อือหือโอ้ยเจ็ดขวบเจ็ดขวบเจ็ดขวบ เจ็ดขวบแล้วเจ็ดขวบแล้ว ขนแมง
น่าสง
พอละมั้ง เข้ากรงไป
เธอไม่มี
เข้ากรงไป
มันอยู่ที่ไร
อุ่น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 
เธอก็เป็นแบบ
บายบาย บายบายเร็ว
จะออกไปข้างนอกตอนกลางดึกเดือนละครั้งแล้วตอนเธอกลับมาก็หมด
เร็ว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 มาหาแม่เร็ว เร็วมาเร็วเร็วเร็วกินไหมกินเออกินมา เออกินมา เออกินมา เอือ
หมดแรงกลับมาเลย
น่ารักจังเลยบ๊ายบาย